เป็นไง
อร่อย
ไม่เอาผักไหมผักสักหน่อยเนาะ
ใส่เลยใส่ให้หมดเลย อ๋อ สิ่งที่เราต้องการ
เป็นไงลูกโอเคไหมน้ำซุปพอดีไหม
มาม่าวันนี้ ง่ายๆ ราคาถูกๆมาม่า
ซื้อเนื้อไป
สำหรับ
ใช้คนละครึ่ง80 บาท มาพวกนี้อีกประมาณ80 บาท มื้อนี้160 บาท
อื้อหือถูกมากเลยอะ
ถูกมากเลย
เอ้ามันก็ถูกจริงอะ เดี๋ยวลองกินหมูกับชีสสิ เนื้อหมูน่ากินมาก ซื้อจากร้านไหน
ปิดกันเนาะแม่เนาะถูกเนาะ
เนื้อหมูกับชีสจ้า
นั่นแหละ
น่าจะ น้ำเพิ่มให้เปิดเพราะว่า ไม่อยากเติมน้ำเพิ่มนะเดี๋ยวนะ แค่นี้ก็เยอะละ
เป็นไงลูก กินแบบน้ำหวานนะกินสวยนะ ไม่อ้าปากเลย
น้ำซุปพอดีเลยดีไม่ใส่หมด ใส่ครึ่งถุง
เก็บไว้ ทำกินรอบหน้า
แม่อื้อหือ
ก็ลวกเส้นพอดีเลย
มาม่าชีสเยิ้มๆมาม่าชีสเยิ้มๆมาม่า
เอาแล้วเขาให้น้ำซุปมาไหมจิ้มจุ่มอ่ะ
ใช่แต่ไม่ได้ใส่
อืม
ใส่
แม่
ทำของเราเอง
เดี๋ยวแป๊บนึง แม่ดูนี่นะ แม่
อืม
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 เก่งมากเด็กหญิงน้อยเด็กหญิงหวาน
เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในโลก
อืม <laughs> ชอบกินชีสใช่ไหมลองถ้าไปห้างไปเลยซื้อมาไว้
โอ้
เหมือนแต่ก่อนแม่เคยทำชีสเองไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่
เป็นไหม
เป็นดิแต่มันไม่ใช่ชีสยืด
ไม่ใช่ชีสแบบนี้อะเนาะนะ
ทำชีสแบบนี้ก็ทำได้แต่ต้องไปศึกษาก่อนอันนั้นตอนนั้นเขาทำชีสแท่งกินไง กินกับพวกองุ่นอย่างเงี้ยนะอร่อยนะ <coughs> แต่อ้วนอะ ช่วงนั้นอ้วนเป็นหมูเลยอ้วนกว่านี้อีก คือหาอย่างทำกินแบบ อะไรนะ กินชีสนะคะ
เนี่ยเราก็ลงคลิปเต็มลงใน YouTube แล้วเราก็ ทุกคนคือมันมีชีสนะ แต่เราจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีเยอะมาก นี่ก็คือเอามานิดเดียวกลัวหมด มันมีแผ่นเดียว อีกแผ่นหนึ่งก็ประหยัดประหยัดเอาเนาะ
อืม แล้วเราต้องไลฟ์สดกินข้าวหรอ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้คะแนนนะ
กลัวพลาด
กลัวพลาด
อืม
เพื่อนกลัวทำอะไรพลาด
มันเป็นดาบสองคมเลยนะบางทีทำอะไรพลาดขึ้นมา
อะไรอ่ะ
อืม
ไลฟ์ทีนึงมันไม่ได้มีคนดูเราเยอะมาก
ประมาณสองคน
มีช่วงนึงที่หนูไลฟ์ทุกวันเลย จำได้ไหมแม่
อืม ไลฟ์แล้วได้คนดูเป็นพันเลยไม่ใช่เนี่ย
ใช่ได้กดใจได้ไม่
แล้วไลฟ์ทำอะไร ไลฟ์อ่านหนังสือเหรอ
ไปรับเขียนชื่อให้คนดูไม่มีอะไรหรอกชื่อจีจี้ค่ะอะไรเงี้ย
อ๋อเออ
มันก็ไม่มีอะไรหรอก
จำได้แล้ว
ขออีกนิดนึง วุ้นเส้น
ไม่กล้าเปิดหน้า
ลืม
มีมาม่าอีกห่อหนึ่งนะ
ไม่เอาวุ้นเส้นนะเอารับตรงนั้นเดี๋ยวถ้าจังหวะจะเอาไปนั่น
ทุกคนดูชีสดิ โอ้ my god อุ้ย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  เนี่ยเราต้องไปหาติดใหม่อ่ะให้มันได้ยินเสียงแบบเสียงเคี้ยวกันกิน
อยู่บนบ้านเนี่ยไม่
ใช่
ไม่ได้เอาลงมา
เอาหมูใส่หมดเลยไหม
นี่เราจะกินกับหมูนะทุกคน
เนาะ แล้วก็คีบ
ไม่บอกเอาหมูอีกไหม
เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยจะได้ต้ม
เอา
ทีเดียว หมดละแป๊บเดียว แล้วก็ค่อยปิดเตา
อร่อย
อืม
โอ้วันนี้อร่อยเลยว่ะ ทำไปทำแบบไม่ตั้งใจแต่อร่อยเลย
โอ้ วันนี้น้ำพริกดำนี่แบบ อุ๊ย
ระวัง มันชอบดูดจานรองแก้ว
เห็นกระจกไหม อืม เนี่ยวุ้นเส้นลูก
ทุกคนคราวนี้เราจะใช้ช้อนนะ
เอาไหม
เอาเลยเอาเลย
เอาพ่อเอาไหม อืม อืม
คลิปนี้ไม่มีเสียงฟินๆไม่มีเสียงเคี้ยวฟินๆนะคะ มีเสียงพ่อแม่คุยกัน
ดูสิเนาะ อันนี้อันตรายไม่เอากล้า กินกลาง จะปิด
ขอบคุณค่ะ อืม มันอร่อยมาก
โอ้ย เผ็ดร้อนดีมาก
ทำไมชาบูวันนี้อร่อยจังวะ
หิวมั้ง ของอร่อยนะทำกินง่ายๆนี่แหละอร่อย
เพราะว่าหมูที่มันที่มาก็อร่อยนะ
หมูนุ่ม
เออ
แล้วไม่มีหมูติดบ้านแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรติดบ้านเลย
ไอ้ที่อัดกันในตู้เย็นเนี่ย คืออะไร คือของแม่เหรอ
เก่งผักขี้เหล็ก
อืม
เอามาม่าอีกไหมวะ
อืมไม่เอา
มีอีกห่อหนึ่งนะจ๊ะ
หนูว่าจะเอาชีสอีกห่ออยู่ไหน
เอาไหมล่ะแม่อีกคนหนึ่ง
อ๋อชีสอีกห่ออยู่นู่น
เอาไหม
มันเหลือห่อเดียวนะ
เอามากินด้วยกันไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะแม่ไปเอามาไปมาม่าเดี๋ยวพ่อ
เอากินเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
อืม โอเค
ถ้ากินมาม่าเสร็จเนี่ยจะเหลือหมูไว้แล้วก็ เอา
เอากินหมูใช่ไหม
หมูมากินกับชีส
อืมนี่พ่อตักหมูไว้ให้ อืม อืม โอเค อืม เดี๋ยวไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มหรอกข้างในใส่ไปเลย นั่นก็ใส่ไปเลย
ใส่น้ำเพิ่มตอนนี้ก็ได้
นะ นิดหนึ่ง จะได้กลมกล่อม อืม
อุ้ยอันนี้เส้นอะไรหนอ
วุ้นเส้นนี่เหรอลูก
วุ้นเส้น
อืม ไม่เอาออกไปกินบ้านนอกบ้านละ กินในบ้านนี่ถูกกว่าบางทีเราไปซื้อในตลาดอีกนะ
อืม
โอ้ยยิ่งไปตลาดนี่ยิ่งเป็นจุดเสียมากๆใช่ไหม
เออ
อืม
แม่ขอย้าย
อืมอืม
อืม แค่น้ำหวานคนเดียวก็พอ
เอาไว้ลงมา
เดี๋ยว เริ่มต้นใหม่
เดี๋ยวแม่ก็หวานไป
พอนะ
เดี๋ยวพ่อตามไป
ทุกคน
บ๊ายบาย
พ่อ พ่อบ๊ายบาย น้ำหวาน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ อิ่มแล้วค่ะ